ลุงป๋องอายุ 45 แล้ว หน้าเข้ม ผิวคล้ำแดด ตัวใหญ่กำยำ ใส่เสื้อยืดตัวเก่า กางเกงขาสั้น รองเท้ายางคู่ใจ อยู่บ้านไม้หลังเก่าๆปลายนา เช้าเช้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไร่ เย็นๆกลับมาอาบน้ำคลองหน้าบ้าน ชีวิตวนไปวันๆ ไม่มีอะไรตื่นเต้น ลุงไม่มีลูกไม่มีเมีย แต่ก่อนเคยมีแฟน สุดท้ายก็ไปมีคนใหม่ ทิ้งลุงไว้กับบ้านโทรมๆกับสวน2-3 ไร่ ช่วงหลังลุงเริ่มเบื่อ เพื่อนๆรุ่นเดียวกันก็มีครอบครัวกันหมด จะคุยจะกินเหล้าก็ไม่ค่อยมีใครว่าง บางวันนั่งเหม่อมองทุ่งนาเฉยๆเป็นชั่วโมง อยู่คนเดียวมันเหงาจริงๆว่าลุงบ่นกับหมาที่นอนอยู่ข้างเท้า หมาตัวนั้นชื่อไอ้ดำ เป็นเพื่อนคุยคนเดียวของลุง เวลาเหงาก็ได้แต่ลูบหัวมันแล้วนั่งถอนหายใจยาว ลุงป๋องมีความสุขกับของง่ายๆ กินข้าวกับน้ำพริก นั่งดูดาวหน้าบ้าน แต่ลึกๆก็แอบหวังว่าจะมีใครสักคนมาเติมเต็มชีวิต ไม่ต้องสวย ไม่ต้องรวย ขอแค่จริงใจ เย็นวันหนึ่งหลังกลับจากไร่ ลุงนึกอยากกินน้ำเย็นๆ เลยตัดสินใจขี่รถเข้าไปตลาดในตัวอำเภอ ตลาดช่วงเย็นคนเยอะมาก เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าแข่งกันลั่นตลาด กลิ่นไก่ย่าง กลิ่นข้าวเหนียว กลิ่นขนมหวานลอยฟุ้งไปทั่ว ลุงเดินเล่นซื้อกับข้าวไปเรื่อยๆ จนสายตาไปสะดุดเข้ากับเซเว่นเล็กๆ ตรงหัวมุมตลาด ป้ายไฟกระพริบกระพริบ มีเด็กสาวใส่ชุดพนักงานกำลังยืนเฝ้าหน้าร้าน เธอคนนั้นทำให้ลุงต้องหยุดมอง หน้าตาน่ารัก ผิวขาว หุ่นผอมบาง ยิ้มหวานหวานจนใจลุงแทบหลุดออกมาจากอก เอาไปซื้ออะไรกินก่อนค่อยกลับ ลุงพึมพำเบาๆ แล้วก้าวเข้าไปในเซเว่นอย่างคนไม่คิดอะไร แต่จริงๆในใจเต้นตุ้มๆต่อมๆแบบไม่เคยเป็นมาก่อน ตอนนั้นลุงยังไม่รู้เลยว่า เด็กสาวคนนั้นกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขาไปทั้งชีวิต ลุงป๋องเดินเข้าไปในเซเว่นอย่างเก้ๆกังๆ ในมือถือถุงกับข้าวที่เพิ่งซื้อมา สายตาก็เหลือบมองเด็กสาวที่ยืนหลังเคาน์เตอร์ เด็กสาวคนนั้นหน้าตาสะอาดสะอ้าน ผิวขาวอมชมพู ตาโต จมูกโด่งนิดๆ ใส่เสื้อฟอร์มพนักงานตัวพอดีตัว กางเกงดำเรียบร้อย ผูกผมหางม้า เธอเห็นลุงป๋องเดินเข้ามาก็ยิ้มให้ ยิ้มแบบจริงใจ ไม่มีเสแสร้ง ไม่มีท่าทีรังเกียจ ทำเอาลุงรู้สึกเหมือนตัวเองหนุ่มขึ้น10 ปี ลุงเดินไปหยิบขวดน้ำอัดลมขวดหนึ่ง แล้วเดินไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ เด็กสาวรับขวดน้ำ กดคิดเงินเร็วมือ ก่อนจะพูดด้วยเสียงหวาน20 บาทค่ะลุง เสียงเธอนุ่มนวลฟังแล้วหัวใจลุงสั่นวูบ มือไม้เก้เก้กังกังหยิบแบงค์ยื่นให้แทบไม่ตรง ลุงยิ้มแห้งๆแล้วรับเงินทอนมา ใจจริงอยากคุยด้วยนานๆ แต่ก็กลัวตัวเองดูน่าสงสารเกินไป หลังจากวันนั้นลุงก็หาเรื่องเข้าไปเซเว่นบ่อยขึ้น บางวันก็แกล้งไปซื้อแค่ลูกอมเม็ดเดียว บางวันก็ไปเดินเล่นรอบๆร้านเหมือนไม่มีอะไรทำ เด็กสาวคนนั้นชื่อแป้ง เธอติดป้ายชื่อไว้ที่อกเสื้อ ลุงเห็นทุกครั้งที่จ้องมองเธอแบบเงียบๆ แป้งเป็นเด็กที่ทำงานขยันขันแข็ง ยิ้มแย้มกับลูกค้าทุกคน ไม่เกี่ยงงานหนัก ไม่บ่นแม้ต้องยืนทั้งวัน พนักงานรุ่นพี่หลายคนยังแอบชมว่าแป้งน่ารัก มีบางครั้งลุงป๋องแอบได้ยินแป้งคุยกับเพื่อนร่วมงาน เธอบ่นเบาๆว่ากำลังเก็บเงินเรียนต่อ แต่ที่บ้านไม่ค่อยมีเงิน เลยต้องทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย ฟังแล้วลุงยิ่งรู้สึกเอ็นดูจับใจ ในใจแอบคิดว่าเด็กคนนี้ต่างจากเด็กสมัยนี้เยอะ ไม่อ้อนวอนใคร ไม่ขี้เกียจ ทำงานด้วยใจสู้สุดๆ เย็นวันนั้นลุงยืนลังเลอยู่หน้าร้าน อยากเข้าไปซื้อขนมให้แป้ง แต่ก็กลัวเธอจะเข้าใจผิด สุดท้ายก็ได้แต่ยืนมองเธอยิ้มให้ลูกค้าคนอื่น ตอนที่ลุงกำลังจะหันหลังกลับ จู่ๆแป้งก็หันมาสบตาแล้วโบกมือให้เบาๆ รอยยิ้มสดใสนั้นทำเอาหัวใจลุงป๋องเต้นแรงจนลืมอายุ ในใจลุงป๋องรู้แล้วว่า ชีวิตที่เคยเซ็งๆของเขาอาจจะกำลังเปลี่ยนไปแบบไม่ทันตั้งตัว เช้าวันเสาร์ตลาดคึกคักเป็นพิเศษ คนแน่นเซเว่นจนต้องต่อคิวจ่ายเงินยาวเหยียด ลุงป๋องก็อยู่ในคิวนั้น ในมือถือขวดน้ำกับขนมปัง2 ชิ้น แป้งทำงานหลังเคาน์เตอร์คนเดียว สีหน้าเธอดูรีบเร่ง เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก มือกดเครื่องคิดเงินแทบไม่หยุด แต่ก็ยังฝืนยิ้มให้ลูกค้าทุกคน คิวยาวจนลุงเริ่มสงสาร บางคนก็หงุดหงิด บางคนก็บ่นเสียงดัง แป้งก็ก้มหน้ารับคำบ่นโดยไม่เถียง พอลุงถึงคิวตัวเอง ยังไม่ทันได้ยื่นของให้แป้งสแกน เสียงหัวหน้าร้านก็ตะโกนดังมาจากข้างใน แป้ง เงินในเก๊ะขาดอีกแล้วนะ ไปเอาเงินสดมาคืนด้วย เสียงดังจนลูกค้าแถวนั้นหันมามองกันหมด แป้งหน้าซีดทันที มือไม้สั่น หน้าแดง น้ำตาคลอเบ้า เธอพยายามอธิบายว่าไม่ได้หยิบเงินไปไหน แต่หัวหน้าก็ไม่ฟัง เขายื่นกระดาษให้แป้งเซ็นรับผิดชอบเงินขาด จำนวนเงินไม่มากนัก แต่สำหรับเด็กทำงานพาร์ทไทม์ถือว่าหนัก ลุงป๋องยืนดูเหตุการณ์อยู่เงียบๆ ในใจปวดหนึบเหมือนโดนบีบ เห็นแป้งยืนตัวแข็ง น้ำตารื้น แล้วก็อดไม่ไหว เท่าไหร่ล่ะน้อง ลุงถามเสียงนิ่ง หัวหน้าหันมามองก่อนตอบห้วนๆว่า 800 ลุงไม่พูดอะไร ควักแบงค์พันยื่นให้ทันที หักของที่ลุงซื้อด้วยแล้วกัน ลุงพูดง่ายๆ แป้งเงยหน้ามองลุงด้วยสายตาตกใจ น้ำตาไหลซึม แต่พยายามยิ้มขอบคุณ หัวหน้ารับเงินไปแบบเสียไม่ได้ แป้งยื่นถุงขนมกับขวดน้ำให้ลุง เสียงเธอสั่นๆขอบคุณเบาๆจนแทบไม่ได้ยิน ลุงรับถุงแล้วเดินออกจากเซเว่นโดยไม่พูดอะไร แต่ในใจกลับอบอุ่นแปลกๆเหมือนทำสิ่งถูกต้อง ลุงไม่ได้คิดจะจีบ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน เขาแค่อยากช่วยเด็กดีๆคนหนึ่งที่กำลังลำบาก แม้จะรู้ว่าคนรอบข้างอาจจะมองเขาแปลกๆ แต่สำหรับลุงแล้ว รอยยิ้มเล็กๆของแป้งในวันนั้นคุ้มเกินพอ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แป้งเริ่มมองลุงป๋องไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากวันนั้นแป้งก็เปลี่ยนไป เธอมักจะแอบส่งยิ้มให้ลุงป๋องทุกครั้งที่เจอ บางทีก็ยกมือไหว้แบบนอบน้อม บางทีก็โบกมือหย่อยๆ ลุงป๋องเองก็ยังเหมือนเดิม ยังซื้อขนมน้ำหวานเล็กๆน้อยๆ ยังแวะไปยืนเลือกของแบบไม่รีบเร่ง แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือสายตาแป้ง มันเต็มไปด้วยความไว้ใจ ความอุ่นใจ และความสบายใจ ต่างจากตอนมองลูกค้าคนอื่น แป้งเริ่มกล้าคุยกับลุงมากขึ้น บางวันก็ถามว่าลุงไปทำไร่มาหรอ บางวันก็แนะนำขนมใหม่ๆว่าอร่อยแค่ไหน ลุงก็ตอบไปตามจริงแบบบ้านๆ ไม่ได้อวดดี ไม่พูดจาทะลึ่ง ไม่มองแป้งแบบไม่สุภาพ ทำให้แป้งรู้สึกว่าลุงคนนี้น่านับถือจริงๆ เพื่อนร่วมงานบางคนก็แซวแป้งเบาๆ บอกว่าลุงป๋องติดเซเว่นเพราะเธอแน่ๆ แต่แป้งก็แค่หัวเราะ ไม่ได้โกรธไม่ได้อาย เพราะในใจเธอรู้ดีว่า ลุงป๋องไม่ได้มีท่าทีเอาเปรียบเธอเลย มีแต่ความจริงใจ และความห่วงใยแบบพี่แบบน้อง ต่างจากผู้ชายบางคนที่มองเธอด้วยสายตาไม่น่าไว้ใจ บางคนก็พูดจาเล่นลามปาม บางคนก็แอบหยอกแบบน่าเกลียด แต่ลุงป๋องไม่เคยทำแบบนั้นเลยสักครั้ง มีอยู่วันหนึ่งแป้งเลิกงานค่ำ ฝนตกหนัก ถนนเปียกแฉะ รถสองแถวไม่มีเหลือ แป้งยืนหลบฝนอยู่หน้าร้านด้วยท่าทางเหนื่อยล้า ลุงป๋องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นพอดี ไม่พูดมาก ไม่ทำให้แป้งอาย แค่ยื่นเสื้อกันฝนเก่าๆมาให้พร้อมพูดเบาๆ ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวไม่สบาย แป้งรับมาใส่ทั้งน้ำตาซึม ไม่ได้พูดอะไรเยอะ แต่ในใจอบอุ่นเหมือนได้รับไอแดดกลางฤดูหนาว จากวันนั้นแป้งก็รู้แน่ชัดในใจว่า ลุงป๋องไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนลุงป๋อง เย็นวันหนึ่งหลังเลิกงาน แป้งยืนรอลุงป๋องอยู่หน้าร้าน วันนี้ฝนไม่ตก แต่ลมเย็นๆพัดมาเรื่อยๆ ลุงป๋องขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างๆ ไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้ทำตัวน่าเกลียด เขาแค่ยิ้มบางๆแล้วถามเบาๆ กลับยังไงลูก แป้งยิ้มเจื่อนๆก่อนตอบว่า หนูจะเดินกลับบ้านเองค่ะ บ้านเธออยู่ไม่ไกล แต่ต้องเดินผ่านซอยมืดๆ ลุงป๋องไม่ได้เซาซี แค่ขี่ตามหลังไปห่างๆแบบไม่ให้เธอรู้สึกเกรง เหมือนเป็นเงาเฝ้าดูเงียบๆ พอถึงหน้าบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง แป้งหยุดเดินแล้วหันมามองลุงป๋อง สายตาเธอเหมือนมีเรื่องอยากเล่าแต่ลังเล ลุงอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ แป้งพูดเสียงเบา ลุงพยักหน้า ดวงตาจริงจัง พร้อมรับฟังทุกอย่าง แป้งเม้มปากแน่นก่อนจะเล่าออกมา ที่บ้านหนูไม่เหมือนบ้านคนอื่น พ่อแม่หนูไม่ทำงาน เอาแต่กินเหล้า เล่นพนันทุกวัน บางวันไม่มีข้าวกิน หนูก็ต้องออกหางานเอง น้ำเสียงแป้งสั่นๆ แต่ยังพยายามพูดให้จบ เธอเล่าว่าทุกบาทที่หาได้ต้องเอามาจุนเจือครอบครัว ทั้งๆที่บางครั้งเหนื่อยจนแทบล้ม หนูไม่อยากเป็นเหมือนพ่อแม่ หนูอยากมีชีวิตดีๆ อยากเรียนต่ออยากมีงานดีๆ ดวงตาเธอแดงก่ำ น้ำตาเอ่อเต็มเบ้าแต่ยังฝืนยิ้ม ลุงป๋องนั่งฟังเงียบๆ ไม่ขัด ไม่พูดแทรก ไม่ทำท่าเวทนาเกินไป เพราะลุงเข้าใจดีว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ต้องการความสงสาร เธอแค่ต้องการใครสักคนที่ยืนข้างๆ ใครสักคนที่รับฟังโดยไม่ตัดสิน และลุงก็ยินดีจะเป็นคนนั้นแบบไม่มีเงื่อนไข แป้งเล่าจบแล้วก็ยิ้มทั้งน้ำตา หนูสู้ไหวค่ะลุงหนูไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก น้ำเสียงสั่นๆแต่เต็มไปด้วยแรงฮึดสู้ ลุงป๋องมองหน้าเธอนิ่งๆแล้วพูดเบาๆ เหนื่อยเมื่อไหร่ก็มาพักที่เซเว่นลุงได้เสมอ คำพูดธรรมดาธรรมดาแต่กลับทำให้หัวใจแป้งอุ่นจนแทบร้องไห้ จากวันนั้นเป็นต้นมา แป้งไม่รู้ตัวเลยว่าความผูกพันบางอย่างมันค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเงียบๆ เย็นวันหนึ่งหลังเลิกงานเหมือนเดิม แป้งยืนเก็บของหลังเคาน์เตอร์ด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า ลูกค้าเริ่มบางตา อากาศเย็นลง ถนนเงียบสงัด ลุงป๋องยังไม่กลับบ้าน ยืนรออยู่มุมหนึ่งแบบไม่เร่งรัด สายตาคอยมองดูแป้งเก็บของเงียบๆ แป้งเห็นลุงรอก็ยิ้มบางๆ เหมือนโล่งใจที่มีใครสักคนคอยอยู่ข้างๆ ไม่ต้องพูดอะไรก็อุ่นใจแปลกๆ พอร้านปิดไฟ แป้งเดินออกมาหาลุง คืนนี้ลมหนาวพัดแรง เสื้อบางๆของแป้งสั่นไหว ลุงถอดเสื้อแจ็คเก็ตเก่าๆคลุมให้ทันทีโดยไม่พูดอะไร ทั้งคู่เดินเคียงกันไปตามถนนลูกรัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นเบาๆท่ามกลางความเงียบ มีเพียงเสียงลมกับเสียงแมลงกลางทุ่งนา เดินไปสักพักแป้งก็หยุดกระทันหัน เธอหันมามองลุงป๋องด้วยสายตาจริงจัง ริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ลุง แป้งเรียกเสียงเบา ถ้าหนูขออะไรลุงสักอย่าง ลุงจะรับได้ไหม เสียงสั่นๆแบบคนเก็บความในใจมานาน ลุงป๋องชะงักไปนิดหนึ่ง แต่ก็พยักหน้าเบาๆแบบไม่ลังเล สายตาบอกชัดว่า พร้อมฟังทุกอย่างที่แป้งอยากพูด แป้งเม้มปากแน่นกว่าเดิม ก่อนจะค่อยๆเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง หนูไม่อยากอยู่บ้านแล้วลุง ขอไปอยู่กับลุงได้ไหม ลุงป๋องแทบตั้งตัวไม่ทัน หัวใจเต้นแรง มือเย็นวาบ สมองมึนไปหมด ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะตกใจและห่วงแป้งจริงๆ แป้งก้มหน้าก้มตาพูดต่อ หนูไม่ต้องการอะไรจากลุงเลย แค่อยากมีที่ให้หนูได้พักหัวใจ ได้ทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆ เสียงเธอสั่นๆ เหมือนจะร้องไห้แต่ก็ฝืนกลั้นไว้ ลุงป๋องนิ่งงันไปนาน ภาพบ้านไม้เก่าๆ เตียงว่างๆ กับชีวิตเงียบเหงาผุดขึ้นมาในหัว แล้วก็นึกถึงแป้ง เด็กสาวที่ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลย สุดท้ายลุงเอื้อมมือไปลูบหัวแป้งเบาๆ ไม่ใช่แบบผู้ชายคิดไม่ดี แต่เป็นการลูบหัวปลอบใจเหมือนผู้ใหญ่ปลอบเด็ก เสียงลุงเบาๆดังขึ้นกลางความเงียบ อยู่กับลุงก็ได้ลูก แต่ต้องสัญญาว่าจะตั้งใจทำมาหากินนะ แป้งเงยหน้าขึ้นมาพร้อมน้ำตาซึมเต็มแก้ม แล้วก็พยักหน้ารับคำโดยไม่ลังเล ในใจลุงป๋องรู้ดีว่า ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว หลังจากแป้งย้ายมาอยู่กับลุงป๋อง ชีวิตทั้งคู่ก็ดูเรียบง่ายและสงบดี ลุงตื่นแต่เช้าไปไร่ แป้งช่วยกวาดบ้าน ซักผ้า หุงข้าว บางวันแป้งก็ออกไปทำงานที่เซเว่นเหมือนเดิม พอกลับมาก็ช่วยลุงรดน้ำต้นไม้เลี้ยงไก่ เก็บผักหลังบ้าน สองคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่ต้องพูดมาก ตอนแรกไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เพราะลุงป๋องกับแป้งก็ไม่ได้ทำอะไรหวือหวา ใช้ชีวิตแบบเงียบๆ ไม่ไปสุงสิงกับใครมากนัก แต่หมู่บ้านเล็กๆข่าวลือแพร่เร็วกว่าลมพายุ ไม่นานก็เริ่มมีเสียงซุบซิบกระซิบกระซาบ บางคนแอบเห็นแป้งขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนลุงป๋องกลับบ้านตอนดึก นั่นเมียใหม่ลุงป๋องเหรอวะ เด็กขนาดนั้นเนี่ยนะ ไม่อายกันบ้างหรือไง เสียงนินทาดังตามหลังมาแบบไม่ไว้หน้า แม่ค้าตลาดเริ่มมองแป้งด้วยสายตาเปลี่ยนไป บางคนทำเป็นไม่เห็นเวลาเธอเดินผ่าน บางคนแอบหัวเราะคิกคักแล้วเมียงมองตามหลัง แม้แต่ในเซเว่นเอง เพื่อนร่วมงานบางคนก็เริ่มเมาเสียงดังให้แป้งได้ยิน แป้งได้แต่ก้มหน้าทำงานของตัวเองไม่โต้ตอบ ลุงป๋องรู้ข่าวเข้าก็ได้แต่ถอนหายใจ ไม่ใช่ว่าไม่โกรธ แต่เลือกที่จะไม่สนใจ เขารู้ดีว่าอธิบายไปก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดี ลุงแค่ตั้งใจทำให้แป้งมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้หวังเอาเปรียบ ไม่ได้คิดอกุศลอย่างที่คนอื่นคิด แต่สายตาคนรอบข้างมันคงยากจะเปลี่ยนง่ายๆ แป้งเองก็เริ่มเก็บตัวเงียบลง ไม่ค่อยยิ้มง่ายเหมือนแต่ก่อน บางคืนลุงเห็นเธอนั่งเหม่อมองดาวคนเดียวหน้าบ้าน ลุงอยากปลอบแต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง แค่เอาผ้าห่มไปคลุมให้เธอเบาๆ แล้วนั่งเฝ้าอยู่ห่างๆโดยไม่เอ่ยคำใด ในใจลุงป๋องคิดเพียงว่าไม่ว่าจะเจอคำครหาแบบไหน เขาจะไม่ปล่อยให้เด็กคนนี้ต้องสู้คนเดียวแน่นอน เพราะสำหรับลุง แป้งไม่ใช่ภาระ ไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของสงสาร แต่เป็นคนที่ทำให้ชีวิตที่เคยว่างเปล่ามีความหมายขึ้นมาอีกครั้ง แม้ข่าวลือจะลุกลามไปทั่วหมู่บ้าน แต่ในบ้านไม้หลังเล็กๆนั้น แป้งกับลุงป๋องก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ตื่นเช้ามาแป้งจะช่วยลุงป๋องเตรียมกับข้าว ลุงขี่รถไปไร่ แป้งกวาดบ้าน รดน้ำต้นไม้ บางวันก็ช่วยเย็บผ้าเก่าๆ หรือทำขนมขายเสริมรายได้ ตอนเย็นลุงป๋องกลับมาเหนื่อยๆ แป้งจะต้มน้ำรอ หาข้าวหาน้ำ นั่งกินกันสองคนเงียบๆ ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีคำว่ารำคาญ มีแต่ความสบายใจที่อยู่ด้วยกัน กลางคืนใต้แสงไฟสลัว แป้งชอบนั่งพับเพียบอ่านหนังสือหน้าระเบียง ลุงป๋องก็นั่งเหลาด้ามจอบข้างๆแบบเงียบๆ บางทีลุงป๋องก็เผลอมองแป้งนานๆ ไม่ใช่มองด้วยความใคร่ แต่มองด้วยความเอ็นดูเหมือนลูกหลาน เห็นความพยายาม ความมุ่งมั่น แล้วก็อดภูมิใจไม่ได้ แป้งเองก็รู้ว่าลุงป๋องไม่เคยมองเธอผิดทาง ถึงจะอยู่บ้านเดียวกัน ก็กั้นขอบเขตชัดเจน ห้องใครห้องมัน เวลานอนก็แยกคนละมุม ไม่มีการล้ำเส้น ทุกวันลุงสอนแป้งทำไร่ทำสวนทีละนิด สอนวิธีดูแลต้นข้าว เลี้ยงไก่ ทำรั้วไม้แบบบ้านๆ แป้งตั้งใจฟัง ทำตามทุกขั้นตอนไม่เคยขี้เกียจ ในสายตาคนข้างนอก อาจจะมองว่าลุงป๋องได้แฟนเด็กมาอยู่ด้วย แต่ในความจริงที่ไม่มีใครรู้เลยก็คือ แป้งเหมือนได้พ่อคนใหม่ในชีวิต ส่วนลุงป๋องก็เหมือนได้ลูกสาวตัวเล็กๆมาเติมเต็มใจ ความสัมพันธ์ของสองคนนี้ไม่ใช่เรื่องรักๆใคร่ๆอย่างที่ใครๆเข้าใจ มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่แตกสลายจากข้างใน มาเจอกันในวันที่แทบไม่เหลือใครอยู่ข้างๆ แล้วค่อยๆประคองกันไปทีละนิด อย่างเงียบๆและอ่อนโยน คืนหนึ่งแป้งพูดขึ้นเบาๆระหว่างนั่งดูดาว หนูอยากตั้งใจเรียนให้จบอยากทำให้ลุงภูมิใจ ลุงป๋องหันไปยิ้มบางๆแล้วพูดแค่ว่า แค่นี้ลุงก็ภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วลูก คืนนั้นแป้งแอบน้ำตาซึมโดยไม่ให้ลุงเห็น เพราะรู้ว่าสำหรับเธอแล้ว ลุงป๋องไม่ใช่แค่คนช่วยเหลือ แต่เป็นบ้านหลังแรกที่เธอรู้สึกว่ามีค่าจริงๆ ช่วงหลังๆแป้งเริ่มทำตัวแปลกไป จากที่เคยร่าเริงก็เงียบขรึมลง สีหน้าหม่นๆ ดวงตาเศร้าๆ เหมือนมีอะไรหนักใจอยู่ในอก ลุงป๋องสังเกตเห็นแต่ไม่ได้เซ้าซี้ แค่ทำตัวเหมือนเดิม คอยอยู่ข้างๆ รอให้แป้งพร้อมเล่าเอง ในใจลุงรู้ดีว่าบางเรื่อง ต่อให้ห่วงแค่ไหนก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเธอ เย็นวันหนึ่งหลังกลับจากไร่ ลุงป๋องเห็นบ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีแป้งนั่งรดน้ำต้นไม้ ไม่มีเสียงหัวเราะเบาๆเหมือนทุกวัน เขาเดินหาทั่วบ้านก็ไม่เจอ บนโต๊ะไม้หน้าระเบียงมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งวางทิ้งไว้ ลายมือหวัดๆเขียนเอาไว้ด้วยความลังเล ขอโทษนะลุงหนูไม่อยากเป็นภาระลุงอีกต่อไป หนูขอบคุณสำหรับทุกอย่างหนูจะไปหาทางของตัวเอง ตัวหนังสือสั่นๆ เหมือนมือที่เขียนนั้นเต็มไปด้วยน้ำตา ลุงป๋องยืนนิ่งอยู่นาน ใจมันชาไปหมด เหมือนโดนดึงอะไรบางอย่างออกจากอก แต่เขาไม่ยอมยืนเฉยๆ ลุงขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านทันที ขับวนหาทั่วตลาด เซเว่น ป้ายรถเมล์ มุมมืดทุกซอกซอย ลมเย็นตีหน้า ฝุ่นตลบตา แต่ลุงไม่หยุดหา ลุงป๋องรู้ว่าเด็กอย่างแป้งไปไหนได้ไม่ไกลแค่ใจเสียแค่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าก็เลยหนีไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธแค่รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกิน แล้วในที่สุดลุงก็เจอแป้งเด็กสาวนั่งตัวเล็กๆอยู่ข้างป้ายรถเมล์เก่าๆเสื้อผ้าเปียกฝุ่นหน้าตาซีดเซียวตาแดงก่ำจากการร้องไห้ ลุงป๋องจอดรถแล้วเดินเข้าไปช้าๆไม่พูดอะไรไม่ถามอะไรแค่นั่งลงข้างๆ แป้งเงยหน้ามองแล้วก็ปล่อยโฮออกมาอย่างสุดเสียง หนูขอโทษลุงหนูไม่อยากเป็นตัวปัญหาเสียงเธอสั่นสะท้านน้ำตาไหลเป็นสายตัวสั่นน้อยๆลุงป๋องแค่ยื่นมือไปลูบหัวแป้งเบาๆแล้วพูดเสียงนิ่งๆแต่หนักแน่น ลุงไม่เคยคิดว่าแป้งเป็นภาระเลยอยากอยู่ก็อยู่อยากสู้ก็สู้ไปด้วยกันที่นี่มีที่ให้แป้งเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วยกันไม่มีคำพูดมากมายไม่มีการถามซ้ำไม่มีการซักไซ้มีเพียงความรู้สึกแน่นๆในอกที่ทั้งสองคนรับรู้ได้โดยไม่ต้องเอ่ยออกมา ตั้งแต่วินาทีนั้นแป้งรู้แล้วว่าต่อให้โลกทั้งโลกไม่เข้าใจเธอ แต่ลุงป๋องจะไม่มีวันทอดทิ้งเธอเหมือนใครๆแน่นอน ตั้งแต่วันนั้นแป้งก็ไม่เคยหนีไปไหนอีกเลย เธอกลับมาขยันเหมือนเดิมยิ้มได้เหมือนเดิมใส่ใจลุงป๋องมากขึ้นลุงเองก็เหมือนมีแรงฮึดใหม่ๆในการใช้ชีวิต เช้าเช้าลุงไปไร่เหมือนเคย แต่ตอนเย็นจะรีบกลับบ้านเพื่อมากินข้าวกับแป้ง ไม่ออกไปร้านเหล้าไม่แวะตลาดเล่นไม่สนใจเสียงนินทา บางวันแป้งทำกับข้าวรอมีแค่ข้าวผัดง่ายๆหรือแกงจืดหม้อเล็กๆแต่สำหรับลุงมันอร่อยกว่าข้าวร้านแพงๆเป็นไหนๆแป้งเริ่มวางแผนเก็บเงินอย่างจริงจังเธอรับจ้างเสริมในวันหยุดเย็บผ้าทำขนมขายออนไลน์ทำทุกอย่างที่สุจริตไม่เกี่ยงเงินน้อยเงินมาก ลุงป๋องไม่เคยก้าวก่ายความฝันของแป้งแต่คอยช่วยเหลือเงียบๆไม่ให้แป้งรู้สึกว่าเป็นภาระลุงทำสวนเพิ่มเลี้ยงไก่ไข่มากขึ้นขายได้ก็นำเงินมาเสริมอีกทาง คนในหมู่บ้านยังคงซุบซิบนินทา แต่ลุงกับแป้งก็ไม่ใส่ใจอีกต่อไป เพราะเขารู้ดีว่าชีวิตตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดคนอื่น มีอยู่วันหนึ่งขณะเดินตลาดแม่ค้าขาประจำแซวเสียงดังกลางตลาดว่าลุงป๋องพาเมียเด็กมาอีกแล้วเหรอ แป้งหน้าแดงก่ำ ก้มหน้าหลบสายตาทันทีลุงป๋องยิ้มบางๆไม่โต้ตอบไม่ถือโทษโกรธใครเขาแค่เดินไปซื้อของต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจลุงกลับคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา ถ้าอนาคตแป้งมีแฟนดีๆ มีชีวิตดีๆ ลุงก็พร้อมยินดี เพราะสิ่งเดียวที่ลุงอยากเห็นคือรอยยิ้มของแป้งที่สดใสแบบนี้ไปนานๆ คืนนั้นแป้งนั่งพิงเสาระเบียงบ้าน มองพระจันทร์เต็มดวงที่ลอยอยู่กลางท้องฟ้า เสียงเธอเบาเหมือนสายลมที่พัดผ่าน ลุง หนูโชคดีที่เจอลุงนะ ลุงป๋องยิ้มกว้างโดยไม่พูดอะไร แค่ยื่นมือไปยีหัวแป้งเบาๆด้วยความเอ็นดู ถึงคนทั้งหมู่บ้านจะเรียกเธอว่าเมียเด็กของลุงป๋อง แต่สำหรับลุงแล้ว แป้งคือแสงสว่างที่พาเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ชีวิตที่เคยเหงา เคยจืดจาง เคยไร้จุดหมาย ตอนนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความหวังในทุกๆวัน ลุงป๋องคนเดิม ที่เพิ่มเติมคือหัวใจที่ไม่เดียวดายอีกต่อไปแล้ว